สิบประโยคภาษาเยอรมันง่ายๆใครๆก็พูดได้สุขสันต์วันเกิด a l l e s Gute Zum Geburtstag a l l e s Gute Zum Geburtstag สุขสันต์วันแต่งงาน a l l e s Gute zur Hochzeit a l l e s Gute zur Hochzeit ยินดีด้วยดีใจด้วยนะอ l ล s s g เทอร์อลเลสกู t ท r รเลขาให้ประสบผลสำเร็จ Fe ีย a i อ,อฟลุกเ e ีย a i อฟลก,ฟออฟลกขอให้โชคดี f ฟ e l g l ลุก e e ียลุกสุขสันต์วันฮิสเตอร์ฟรอเออร์โอสเทน ฟรเอออสเทนสุขสันต์วันคริสต์มาสฟรเอวน์นักเทนฟรเอวน์นักเทนสุขสันต์วันปีใหม่เฟโรเอโนยเอสยาฟรเอโนยเอสยาขอให้คุณมีสุขภาพดีบูร์นเชอร์เดียร์กูเทอร์เคซูนไฮ บอเชอร์เดียกูทเทอร์กิูนไทานให้อร่อยนะล a าสเอ็เดียชูเมคเคิล s าสเอ็เดียชูเมคเคแล้วพบกันใหม่บิสคลาย h เช